ตัวสเด
เสื้อเสด อันนี้คือกล้วยทอดกัมพูชาค่ะทุกคน ชิ้นใหญ่มาก เอากี่อัน
เอากี่อัน
เดี๋ยวพี่จ่ายให้
<laughs>
เอา3เลย
เอาสามเลย
ไม่ต้องทอน
<laughs> เบิ้ลเลยอะ
ไม่ต้องทอน เอาเพิ่ม
<laughs>
อร่อยมาก
เอาเบิ้ลเริ่ม
เขาทอดจังไหนมันคือใหญ่แท้
อ๋อนี่วิธีทำ
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้อ๋อนี่อ๋อนี่
ใส่น้ำมันแล้วก็มาถู
เขาจะทำอ๋อทุบ เขาทุบให้มันแบนทุกคน อ๋อนี่ครับ
อ๋อวิธีทำ
วิธีทำนะครับเขาจะทุบให้มันแบน โอ้นี่
โอ้ย รู้วิธีทำแล้ว สุดยอดเราก็ว่าอยู่ทำไมมันยาวมากเลย
<laughs> โอ้ นี่ครับเขาจะทุบให้มันยาวขึ้นมีคนกัมพูชาดูอยู่ไหมคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยนี่ครับพอเขาทุบเสร็จแล้วเขาจะมาใส่แบบนี้ใส่แป้งแล้วก็
หมัก
หมักไว้แล้วก็เดี๋ยวนี่เห็นไหมเขาจะทุบทุบทุบนี่ครับเขาจะใช้กล้วยธรรมดานี่แหละแล้วก็ไปทุบให้มันยาวขึ้น
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
កម្ពុជាខៃចេចៀន
ฮะ
ចេចៀន
เจจิเจจิตพูดถูกไหมต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าพูดไม่ถูกใครคนกัมพูชาดูอยู่คอมเมนต์ได้นะคะว่าเรียกว่าอะไร
<laughs> แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยเขาเรียกว่าอะไร
แต่อร่อยมาก
ตัวสเด
เสื้อเสด
เฮ้ยเป็นมันเหรอ
หุย
อันนี้มันเหรอ
อันปนมัน
10 បាត
5 บาท
10 បាត 10 បាត
10
10 บาท
อ๋อ
หุ
อุ้ยชิ้นเบอเริ่มเลยอ่ะ
ยน่ากินมาก หุยทอดร้อนๆเลยลุง อันนี้กล้วยใช่ไหม กล้วย
อ๋อ
เอาอันนึง
อุ้ยใหญ่มากเลยอ่ะนี่ครับทอดสดๆเลย มีใครเคยกินบ้างครับคอมเมนต์หน่อย กัมพูชา
ចេកចៀន
เช็คเกียนอ๋อ
เจียน
ដំឡូងចៀន
ฮะ
អានេះដំឡូងចៀនអានេះចេកចៀន
อ๋อเช็คเกียนดำฮอกเกียนอ๋อ
อุ้ยน่ากินมาก
ดำลง
ដំឡូង
อ๋อดำลงเจียนนี่ครับเป็นมันทอดดำลงเจียน
1,000 1,000เหรอคะ
1,000ไม่แพงนะอันนี้ประมาณ10 บาทออกุล
អាណាមើលបានហើយ
แบงค์500 2ใบ
1,000 อ๋อ แบงค์5,000
เขาขาย 1,000 นี่จะไปให้เขา 5,000
<laughs> นี่เขาน่ารักน่า
อุ้ยดู
อันนี้คือกล้วยทอดกัมพูชาค่ะทุกคน
เอาเริ่ม
ชิ้นใหญ่มากอุ้ยชอบมากอ่ะเขาทอดจังไหนมันคือใหญ่แท้ อุ้ยเดี๋ยวมาลองกิน
เป็นยังไง
แซ่บอุ้ยอร่อยนุ่มอร่อย
ซื้อเพิ่มไหม
อันนึงอีกอันนึง
เอาอีกหนึ่ง
อุ้ยอร่อย
<laughs> ช่างงั้นช่างงั้น
ช่างงัน
<laughs> นี่ครับอยู่ที่เมืองปอยเปตนะครับประเทศกัมพูชา
เธอเอาอันนี้เลยอร่อยมาก
นี่คนละอันเลย
ช่างอัน
ทอดกันสดๆเลยนะนี่ทุกคนว่าชิ้นใหญ่ไหม
เฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อยค่ะทุกคน
ใหญ่มาก เขา
อร่อยมาก
บ้านเราจะเป็นชิ้นเล็กๆเนาะอันเดียวเนาะ
เอา3เลย
เอาสามเลย
ไม่ต้องทอน
<laughs> เบิ้ลเลย
ไม่ต้องทอนเอาเพิ่ม อร่อยมาก
<laughs> ช่างงั้นช่างงั้น
ช่างงันทุกคนชิ้นใหญ่ด้วยนะอันนี้คือ10 บาท ชิ้นใหญ่มาก
คล้ายๆพวกอะไรนะสติ๊กนะ กล้วยทอดสติ๊ก
อุ้ยอร่อยมากจริงล่าสุดซื้อเพิ่มแล้วค่ะตอนแรกจะกินอันเดียว
สามอันแล้ว แล้วเขาจะมีอะไรนะมันทอดด้วย
เนี่ย เราชอบกล้วยกล้วยอร่อยมาก ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ปอยเปตนะคะกัมพูชานะคะทุกคนอยู่ข้างทางเลยค่ะ
นี่บรรยากาศ
อร่อยมากอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
កម្ពុជាខៃចេចៀន
ฮะ
ចេចៀន
เจจิ เจจิ
เจ7
เจจิต เจ๊จิต พูดถูกไหมต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าพูดไม่ถูกใครคนกัมพูชาดูอยู่คอมเมนต์ได้นะคะว่าเรียกว่าอะไร
เออแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยเขาเรียกว่าอะไร
แต่อร่อยมากชอบมาก
นี่ อันนี้เป็น มันทอด ชิ้นเบิ้มเริ่มเลย
เฮ้ย เราชอบมาก
ชอบจริงนะตอนแรกว่าจะซื้อชิ้นเดียวนี่เบิ้ล3เลย
เออ
อู้ขายดีมากอ่ะ เดี๋ยวเรามาให้เขาดูตรงนี้นี่กล้วยเขาทำสดๆเลยเห็นไหม นี่ โอ้ขายดีมาก
เฮ้ยแต่เราชอบมากอร่อยมากจริง
หอมใช่ไหมเขาใส่งา
เฮ้ยมันกรอบลุงเธอลองกินดูจริงๆมันกรอบอร่อย
มา แล้วดูชิ้นนี้ กล้วยทอด กล้วยทอดสติ๊กนะครับอยู่ที่ปอยเปตกัมพูชา
อร่อยมาก
ที่สำคัญคือกินง่ายเป็นสติ๊กอย่างนี้แล้วก็แป้งเขานุ่ม แป้งนุ่มมาก
กรอบ
ขายตรงนี้เลย
อร่อยมากชะงัน
<laughs>
อู้ขายดีมากเลยหมดแล้ว
อู้นี่มีคนมาซื้อเต็มเลย
แถมให้ด้วย
នេះ30បាត
โอ้ยแถมให้ด้วยขอบคุณ
โอ้ ออกุล
เพื่อแถมมันให้ด้วย
เฮ้ยลองชิมมันดูลองชิมมันดู
โอ้โห ชิ้นโคตรยาวอันนี้แม่ค้าเขาแถมมันให้ด้วยนะคะแม่ค้าน่ารักมาก
ลองชิมดู
ชิมมั้ง มันกระแสบมันออกกรอบๆหอมๆ
7 ชิ้นยาวเนาะนี่เขากำลังทำเลยเนี่ยแถมให้ด้วย
อร่อย
คนกัมพูชาน่ารักมากเลย
ทุกคนดูใครว่าชิ้นใหญ่
ไปกินส้มตำเมื่อกี้ก็แบบโอ้โหเขาแถมให้อะไรเยอะแยะมากมายเลยอ๋อนี่เขากำลังทำ
โหนี่เขาจะทำ เอ้ยรู้ชิ้นหนึ่งเขาใช้กล้วยเยอะไหมเนี่ย
นี่ครับสังเกตเลยแป้งเขาจะใส่งาด้วยงาดำ อ๋อนี่วิธีทำ
อ๋
เอ้ยเดี๋ยวเราจะได้อ๋อนี่อ๋อนี่
อใส่น้ำมันแล้วก็มาถู
เขาจะทำอ๋อทุบ เขาทุบให้มันแบนทุกคน อ๋อนี่ครับ
อ๋อวิธีทำ
วิธีทำนะครับเขาจะทุบให้มันแบนเอาไหมเอาไหม
พี่เลี้ยง เดี๋ยวพี่จ่ายให้
<laughs>
เอากี่อัน
เอากี่อัน
เอาให้น้อง3 อัน พอไหม
<laughs>
เดี๋ยวจ่ายให้พี่น้องชินเดี๋ยวพี่จ่ายให้ ไม่เอาให้แม่ด้วย ให้แม่ด้วยให้พ่อด้วย
สาม <laughs> อ๋อนี่เป็นวิธีทำเขา อ๋อนี่ครับเขาจะใส่ เดี๋ยวดูนะ วิธีทำเขาจะใส่กล้วยเข้าไปในถุงแล้วก็ทุบให้แบนนะให้มันยาวขึ้น
น้องชิน ไปแล้ว
<laughs> โอ้นี่
โอ้ย รู้วิธีทำแล้วสุดยอดเราก็ว่าอยู่ทำไมมันยาวมากเลย
<laughs> โอ้ นี่ครับเขาจะทุบ ให้มันยาวขึ้น อ๋อ แล้วก็ใส่เข้าไปใน อะไรนะเอาไปชุบใส่แป้ง
แต่เราชอบนะคะทุกคนอร่อยมากจริงๆอร่อยจริง อร่อยไม่อร่อยก็ซื้อ5 อันแล้วค่ะ
เบิ้ล
นี่
เบิ้ลแล้ว
ชิ้นใหญ่มากจริงๆ
นี่ครับพอเขาทุบเสร็จแล้วเขาจะมาใส่แบบนี้ ใส่แป้งแล้วก็
คน
มา
หมัก
หมักไว้แล้วก็เดี๋ยวนี่เห็นไหมเขาจะทุบทุบทุบ มีคนกัมพูชาดูอยู่ไหมคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยนี่ครับเขาใช้กล้วยธรรมดานี่แหละแล้วก็ไปทุบให้มันยาวขึ้น
แต่ว่ากล้วยเขาอร่อยนะ
หอม
มันหวาน
หอมมาก
ชะงันชะงัน
<laughs> กินเพลินมากอ่ะ
อ้วนไม่รู้ตัวแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ไง
น้องชิน
เออ เอากุล
พี่เลี้ยง
น่ารักมากเลย
น้องน่ารัก
น้องขายหอยอยู่ตรงนี้นี่นะครับดาวเลี้ยงกล้วยทอดน้อง
อุ้ยเราชอบอ่ะอร่อยดี เพิ่งเคยกินครั้งแรกก็ชอบมาก
<laughs> ติดใจเลย
ติดใจเลยตอนแรกจะกินอันเดียว
<laughs> ไปไปมามา 5 อัน
ได้5 อัน
<laughs> นี่ครับเห็นไหมวิธีทำเขาจะทุบทุบทุบ นี่เดี๋ยวผมให้ดูวิธีทำ
แต่ไปอาจสิบทอดได้คือเขา
นี่เห็นไหมวิธีทำเขาจะทำแบบนี้แล้วก็ทุบทุบ ทุบให้มันแบนแล้วก็บดเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยครับแล้วก็จะโยนใส่แป้งไว้
ถ้าเราไปทุบอยู่บ้านจะได้แบบนี้ไหมลุง
<laughs>
ใช้สากอร่อยจริง
ต้องมาลองนะใครมากัมพูชานะต้องมาลองเลยอันนี้
ใช่ ใครมาเที่ยวกัมพูชาหรือว่าปอยเปตนะคะลองมากินกล้วยทอดแบบนี้ได้นะคะทุกคนอร่อยจริงๆเต็ม10ให้10เลย
เออ เบิ้ลตอนแรกว่าจะกินอันเดียวเบิ้ลไป5แล้ว
ชิ้นใหญ่มากกินเพลินอ้วนไม่รู้ตัวค่ะทุกคน
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราจะกลับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดี
ออกุลออกุล
อากุล
<laughs>